เฮ้ย วันเนี้ยบอกก่อนเลยว่านิวอะมาแปลกนะทุกคน เพราะว่านิวเนี่ยไม่ได้จะมาเล่นเกมยิงที่เคยแบบเล่นมา แต่วันนี้เนี่ยนิวอะจะมาทำธุรกิจนะ สงสัยอะดิธุรกิจอะไร เป็นธุรกิจที่แบบใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะว่าแบบเราอะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ทุกคนย้อนเวลากลับไปได้อะทุกคนอยากเป็นอะไร คือวันนี้นะคะทุกคนนิวจะมาทดลองเล่น My Memory Shop นั่นเองนะคะ จะเป็นเกมแนวแบบย้อนเวลาไปเพื่อเปิดธุรกิจบริหารธุรกิจนู่นนี่นั่น คือแบบเป็นเกมที่นิวเล่นแบบเพลินมาก คือนิวเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่ทำการทำงานใดๆทั้งสิ้น เริ่มเกมดีกว่า นี่มาถึงก็มีประกาศเลยนะคะทุกคนเพื่อความอรรถรสนะคะ ทุกคนเราจะเปิดเสียงเกม ทุกคนคือภาพน่ารักมาก เอออันนี้เริ่มเล่นไปนิดหน่อยละ ผ่าน tutorial ไปละ นี่ทุกคนดี ตอนนี้เราก็ย้อนมาเวลากลับมาในยุค เก้าสิบ แล้วนะคะ นี่ให้ดูก่อน นี่บรรยากาศรอบๆ นี่จะเป็นแนวแบบฝั่งนี้จะเป็นชาวสวนทำสวนเห็นปะดูดิ นี่ซื่อสัตย์จริงใจเป็นไง เกมนี้ซื่อสัตย์จริงใจนะ อันนี้คือโรงเรียนนะทุกคนเห็นปะ เนี่ยดูดิ บรรยากาศมันแบบ คือถ้าใครเป็นเด็กยุค เก้าสิบ น่ะ จะรู้เลยแบบบรรยากาศใช่ ใช่เลย จะบอกว่าสิทธิพิเศษนะ ก็คือถ้าทุกคนดาวน์โหลดตอนนี้ก็คือได้ไปเลย ห้าพัน กาชา แล้วก็พนักงานพิเศษนักมวย นี่กดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปที่อีเมล เราไปกดรับก่อน นี่มันก็จะเป็นของขวัญต้อนรับ เห็นไหม มันมีอีกเยอะแยะอะตะแปะขายถั่วทุกคน คือเอาไปเลย ห้าพัน กาชา แล้วก็พนักงานนักมวย นี่
เดี๋ยวฉันจะใช้เลือดของแกวาด
พนักงานพิเศษ
เค โอ
เอาใหม่ขอฟังใหม่
เดี๋ยวฉันจะใช้เลือดของแกวาด เค โอ
โอ้โห ซ้ายบนแน่นอนอยู่แล้วนะคะ จะเป็นตัวละครของเรา นี่ ดิวเลือก character นี้ ซึ่งเหมือนดิวปะ เหมือนปะ เหมือนเลย อันนี้จะเป็นตัวละครที่ทุกคนเข้ามาเลือกตอนแรกเนี่ยเห็นไหม มีห้าตัว น่ารัก ใครจะเลือกตัวไหนก็ได้เลยนะคะ เลือกได้หมดเลย คือแล้วก็จะมีเครื่องประดับบุคลากรนู่นนี่นั่นดีมาก แล้วก็มีฉายาด้วย แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ด้วย อยากได้ตัวนี้มากหมูเนี่ยน่ารัก เกมนี้มันทำมาเพื่อนิวจริงๆ ดูดิ คือมัน คือมันเล่นง่าย เล่นง่ายแบบเล่นง่ายมากๆ เห็นไหม แล้วก็จะมีให้แต่งตัวนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะทุกคน
ชีวิตควรเป็นเรื่องสนุก ใช่ไหมเจ้าแมวน้อย
อื้อหือ ใช่ค่ะ นี่เห็นไหม แต่ละตัวละครแต่ละชุดนู่นนี่นั่นก็จะมีความสามารถพิเศษ พอเริ่มเข้ามาเนี่ย เขาจะบอกเราก่อนเลยว่าแบบบ้านเราอะ มันสกปรกนะ เขาก็จะให้เราให้เราทำความสะอาด พอเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บใช่ปะ ก็จะมีอะเฟอร์นิเจอร์ให้เราวาง คือเริ่มแรกมันก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะมีบ้านเก่า แบบเป็นบ้านเก่าๆนะทุกคน อันนี้คือหน้าบ้านนะ ยุคเก้าสิบก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีเนี่ย เห็นปะ มันจะมีพวกเนี้ยปลดล็อกให้เรา ถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะไม่มีแค่ห้องนอน เห็นปะ เนี่ย พอเราเลเวลถึงเท่าไหร่แล้ว มันก็จะปลดล็อกห้องต่างๆ นู่นนี่นั่นไป พอเราทำความสะอาดบ้านเสร็จ เขาก็จะบอกเลยว่า ให้เราเนี่ย มาเริ่มทำธุรกิจ อันนี้เราเริ่มทำไปบ้างแล้วนะคะ พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราสามารถ up level แล้วก็ขยายร้านค้าได้นะทุกคน เริ่มแรกก็จะเป็นปาท่องโก๋ก่อน มันจะมีเลเวลตามสะสมให้เราดู แล้วพอเราเล่นไปเรื่อยๆ เราก็จะมีนี่เลย เห็นไหม เราจะได้พนักงานมาทุกคน เราใช้นักมวยดีกว่า อันนี้เราจะแบบกดเองก็ได้ แต่ถ้าเราไม่อยู่ร้านเนี่ย ก็พนักงานจะเป็นคนทำให้นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็จะมี up level ให้เราคือ อันนี้จะเป็นด่านอะเหมือนกับประมาณว่าถ้าเรา up ไปเรื่อยๆอะเราจะปลดล็อก แล้วเราก็ต้องอบรมพนักงานให้พนักงานแบบทำงาน เขาก็จะบอกว่าเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยช่างช่างตีเหล็กอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ฉันต้องทำยังไงถึงจะซ่อมหม้อใบนี้
เขาก็จะมีสถานะต่างๆนะคะ ว่าแบบ เอ้ย ช่างคนนี้เนี่ย
อุ้ย
ทำอะไรได้บ้าง
ฉันต้องทำยังไงถึงจะซ่อมหม้อใบนี้ได้
ไหนปะ up level พรสวรรค์เขาก็จะเพิ่มขึ้น พลังเขาก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีแบบเลื่อนขั้นต่างๆ นานา มันก็จะมี skill ของแต่ละตัวละคร มีทนายด้วย มีจอมยุทธ มีดูดิ แต่ละตัวละครคือน่ารักมาก ขอ up อันนี้ก่อนแล้วกันนะ แบบทุกคนจะได้เห็นว่าแบบสิ่งนี้มันทำอะไรได้บ้างอะแล้วมันจะมีเจวีน นี่เห็นไหม ปลุกใจขวามือนี่คือเจวีนนะ ปลุกใจให้พนักงานแบบตั้งใจทำงาน นี่มีพนักงานแอบหลับว่ามาปลุกใจสักหน่อยอือนี่เจวีนมาแล้ว เออ รีบทำ ฉันจะเลิกงานแล้ว นี่เห็นไหมพนักงานทำอย่างรวดเร็ว เร็วปะเร็วจริง นี่เห็นไหมนี่ก็จะเป็นด่านแต่ละด่าน ให้เราไปดวลต่อสู้กับคนอื่น ถ้าเลเวลสูงๆมันจะมีให้ up level up ค่าพลังเพื่อไปดวล และเราชนะ เราก็ไปด่านต่อไปได้เลย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆทุกคน นี่เราก็เปิดโรงงานล่าเถียวโลทงล่าเถียวใดๆนั่น เห็นไหมพอเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีให้ up level ตัวละคร นี่นิวบอกแล้วว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้พนักงานมา
สวัสดี คุณยังต้อง
ดีมากเลย
อยากได้ไอติมหรือหัวตุ๊กตา
ในอำเภอมีงานที่เดี๋ยวไปสมัครในสถานที่จัด
เยอะเยอะเลย
ว้าว มีด้วยความรอช้าไม่ได้
ยินดีต้อนรับสู่สถานที่จัดงาน
อันนี้จะเป็นการแข่งขันที่เราจะต้องไปสู้กับคนอื่นไปเซิร์ฟนะคะ
เขาเป็นคู่แข่งของคุณในรอบ
คือมันจะมีค่าพลังของแต่ละคนนั้นน่ะ ให้ดูว่าเราแบบสู้คนนั้นได้หรือเปล่า ถ้าสู้ได้เราก็สู้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าสู้ไม่ได้ก็คือแบบ เราก็ต้องไป up level ในโรงงานก่อน เพื่อที่จะมาดวล นี่ไหม
ต้องรีบกลับไปดูที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวปุ๊บเราได้เฟอร์นิเจอร์มา
ดูหน่อยซิว่ามีตรงไหนเสียหายไหม
เราได้โต๊ะข้างเตียงมาแล้ว ปลดล็อกแล้วก็เอาไปวางเลย แล้วก็จะมีคุณลุงช่วยแบกของมาวางให้ น่ารักปะ น่ารักอ่ะ อันนี้คือแบบแค่แรกๆนะทุกคน คือหลังๆไปจะมีแต่ของแบบ
อืม ไม่เลวนะ
สวยๆ
คฤหาสน์ของฉัน
นี่ทุกคนเห็นเลยไหม ตรงนี้มีโจรนะ เราต้องไปช่วยเขาจับ จับโจรไป วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ อันนี้ไปช่วยคุณลุงโยน โยนดิ อันนี้กดยาก ไม่ถึงอ่ะ ไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้หกรางวัลใครใครไม่มั่นใจจะมีคู่มือการเล่นอยู่นะคะทุกคนเราสามารถรับของรางวัลได้ด้วยนี่ ตอนนี้เราก็สามารถขยายกิจการได้แล้วนะ ให้มันใหญ่ขึ้นไปหนึ่งเท่า นี่ เป็นไง อัปเกรดค่ะ เห็นไหมอันนี้นี่นี่นี่ทุกคนเห็นนี่ไหมปลุกเรา ก็คือเราสามารถปลุกค่าพลังเห็นปะพลังรวมเราจะเพิ่มขึ้นเว้ย เราสามารถไปดวลกับคนอื่นในการแข่งขันได้ ขออนุญาตกดข้าม โอ้ยนี่ไงร้านขายของชำไปเปิดร้านเลยค่ะปลดล็อกแล้วก็ขออนุญาตก่อสร้างเปิดร้านเลยละกัน
นี่ถูกทิ้งร้างนาน้แค่ไหนแล้ว
เย
ยากขึ้นหมดแล้วเนี่ย
เห็นไหมเราต้องเก็บกวาดก่อนนะนี่มาเลย นี่แล้วเขาก็จะให้เรามาสต็อกของในตลาดขายส่ง นี่เราก็ขยับ ได้เลยเลื่อนเมาส์ขยับเอาเลยทุกคนจิ้มก่อน เอาของให้ได้เยอะที่สุด แล้วตอนนี้เราสต็อกได้ทั้งหมดห้าทับหกครั้งนะ เสร็จแล้วเราก็ไปวางของค่ะ อุ้ยมีลูกค้ามาเข้าร้านแล้ว นี่ วางอย่างละชั้นไปเลย แล้วเราต้องเข้าเข้ามาคอยดูนะทุกคนว่าแบบของหมดหรือเปล่า ต้องคอยเติมเรื่อยๆ แล้วก็เอาพนักงานไป ปีกุลช่วยขายหน่อยลูก แล้วก็มันจะมีเวลาสต็อกสินค้าเห็นปะมันจะมีอีกทีนึงก็คือแบบสามสิบนาที โอเค งั้นเราก็ไปดู item code item code เข้าไปตั้งค่านะทุกคนเห็นปะเห็นตรงนี้ปะเราก็ใส่ไปเลย get rich get rich กดแรก ปึ้ง ไปกันต่อ นี่อัพเลเวลเป็นเจ้าของแผงยาแล้วล่าสุด เอาจริงเกมนี้คือแบบแจกเยอะมากอะทุกคนแทบแบบไม่ต้องเติมเลย อย่าลืมไปทำแบบสอบถามนะคะทุกคน นี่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 
ถึงว่าทำไมถึงคึกคักขนาดนี้ ที่จริงเล่นขุดรางวัลลุ้นโชคกันอยู่
รู้อยู่แล้วอะคน ยุคสมัยเก่านะ ชอบมากสมัยนี้ก็ยังชอบอยู่ มันจะมีไอตัวที่แบบเอาไว้ขูดรางวัลของเล่นอะคือถ้าใครเป็นเด็กแบบยุคเก้าสิบนะมันจะมี ขูดรางวัลสิบครั้ง ได้รางวัลที่หนึ่ง เฮ้ย อ่ารางวัลที่หนึ่งไม่ต้องลุ้น <laughs> ไม่ต้องลุ้น เฮ้ยได้บัตรบุคลากรเหรอ นี่แล้วก็ได้สะสมบัตรไอ้บัตรเมื่อกี้เราเอามาแลกตัวละครได้ <gasps> อยากได้ เรามารับของรางวัลดีกว่า นี่แป๊บๆเขาแจกแบบแป๊บๆแจกแป๊บๆแจก นี่ก็จะเป็นของรางวัลของเราทั้งหมดนะคะ
มีลูกค้าน้อยแค่นี้เอง ต้องหาวิธีกระจาย
เท่าแก ฉันมีทางลัดสำหรับ
ได้แล้วครับ
ว้าว
ตอนนี้ฐานะมีตัวประกอบจำนวนมาก
เรามีศิลปินละ
ทำได้ทุกอย่าง
น่ารักเนาะ นี่ให้เขาช่วย ตัวใหญ่สองบาทครับสองบาทมาเอาไปเลยไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะเรียกเข้ามาดูได้เลยทุกคนนี่
ไงล่ะ
เป็นไง
ไม่คิดเลย
อี
แน่นอน
จริงสิ เลือกคุณ
จริงเหรอ
พรุ่งนี้
ให้ฉันบอกคุณเบาๆรอ
มอบของขวัญ พรีเซนเตอร์อัปเกรด อุ๊ยไม่มีแล้ว อ่า
อันนี้แหละ
นี่แหละสตูดิโอ
ทุกคนเตรียมตัว เริ่มถ่าย
เฮ้ย เอาดิ เข้าร่วมกิจกรรมดีกว่า เราไม่มีไพ่หรอปลดล็อกสมาชิกสับ เปาะ อืม ได้อยู่ เปาะ
ดูรถอยู่
โอ้โห รถเปิดประทุน ฟอร์มูล่าวันนี่ หืม แต่ละคัน โคตรเฟี้ยว โอเคค่ะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเกม My Memory Shop เล่นง่ายเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกสายฟรีเล่นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเติมนะ แต่ว่าถ้าอยากเติมก็เติมได้เหมือนกัน ใครที่แบบอยากย้อนเวลากลับไปทำธุรกิจใดๆก็ลองมาเล่นเกมนี้ได้นะคะ เป็นแนวแบบยุค เก้าสิบ คือแบบเงินอะเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดเลย คือแบบทุกคนอัปเกรดไปเถอะเชื่อนิว คือแบบแป๊บๆมันก็ได้คืนมาละ คือแบบแล้วเขาแจกเยอะมาก ถ้าเกิดว่าทุกคนดาวน์โหลดตอนนี้นะคะ สิทธิพิเศษรับไปเลยนะ ห้าพัน กาชาสุ่มแบบจุใจเลย แล้วก็จะได้พนักงานพิเศษนักมวยไปเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นิวแจก item code ด้วยนะ อย่าลืมไปรับกันนะ GETRICH นั่นเองนะคะ ดาวน์โหลดได้ที่ description หรือว่าที่นิวปักหมุดก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดไม่ทันก็เข้าไปดูในเพจนิวได้ครับ นิวแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้อยู่ในขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใหม่ว่าเลเวลเราไปถึงไหนแหละ เจอกัน บ๊ายบาย